สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ
สวัสดีหลังกล้องนะคะ
ปูนค่าตั้งกล้องปูนตั้งปูนแล้วก็ถ่าย
สวัสดีแม่ทุกคนค่ะ
ตั้งกล้องกันไหม
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
วันนี้หนูก็จะมาแนะนำผัวคนใหม่ค่ะ
วันนี้หนูก็จะมาแนะนำผัวคนใหม่นะคะ
ได้ผัวแล้วค่ะ
เอาเบอร์สองวะ
เอา
ยินดีต้อนรับ
ก็ยังว่าไซยานุไลผัวเนาะกำลังเอาเบิร์ดเซ่
สวัสดีค่ะ
เอา ผัวเพิ่นนี่ยังบ่ชื่อแนวใดก็เดี๋ยวคุณแม่เขาถาม
แนะนำชื่อแนะนำชื่อ
แนะนำชื่อแน่
แนะนำตัวจ้า
หลงหักเมียเขาโอ้
สบายดีแล้ว
ย
ชื่อแนวใดก็
น้องเครื่องมันฮ้อนเมื่อกี้นะ
ลืมสื่อเจ้าของ
มีพัดลมอยู่อีสะแดก
ชื่อแม็กกี้
โอ้ยสามีคน
มันยังต่ออยู่ได้
ชื่อแม็กเก้พี่น้อง
กี้ ว่
เดี๋ยว
ต่อเข้ามาเออ
าจะชื่อแม็กกี้ว่ามานำกันข่อยเอาไปจักชื่อเจ้า
เดี๋ยวคุณแม่สิจำบ่ได้เนาะ
บ่ชื่อเรื่องๆนี่
คนนี้เด้
โอ้แม็กกี้อะไรโอ้เป็นญาติห่างๆกับเจมมี่
แม่นบ่เป็นญาติห่างๆบ่
เปิดขึ้นมาไหลต่ออีกวะเนี่ย
ไปซื้อมันโค้งกัน
แน่นอนขนาด เปิดขึ้นมาไหลต่ออีก ดับไปนะ สานต่อเสย
น้ำมันสิออกเนาะมันดับซื่อ
โอ
มันดับแต่
ฮัลโหลฮัลโหล
้
test test
น้องต่อพี่น้อง
อันนี้คือหลังนะคะ หลังไลฟ์สดนะแต่ว่ายังไม่จบคือเครื่องร้อนนะคะ
อาบน้ำแล้วก็จะไปต่อได้ไอโฟนเฮา
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ
ไอโฟนเพิ่นอาบน้ำเย็นแล้วก็ไปต่อ
ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ
<laughs> รุ่นอาบน้ำพี่น้อง
เอาซ้ายเอ้ยเอาอันนั้นมาเน่ ปีศาจแบตนี่
แบตบ่
ที่ชาร์จค่ะ
แบตอันนี้เฮาคือสิเต็มนั่นแหละเนาะต่อมาโลดตัวนี้
เพลงกำลังเพราะ ขอโทษขออภัยหลายๆเมื่อกี้นะเครื่องมันฮ้อนแล้วก็เครื่องดับไปเลย
ตากแต่เฮิงแล้วมัน
สานต่ออีกตัวเก่าก็ได้
อาจสิกุ้มเฮิงนี่แหละเนาะ
มีพัดลมอยู่
จานนี้
ดอกจัน
คุณอาพัดลมค่ะ
บานเมื่อคืน
ที่น้องนั้นตื่น
ต่อเด้อจบอยู่หม่องใด
เอาไม่โลด
ลำพันให้หนูใจคือเก่า
บอเอาก็ได้อันเอาอัน
ว่า
เอื้อยคิดว่าเน็ตค้างบ่แม่นเอื้อยเครื่องน้องดับ iPhone มันฮ้อนแล้วมัน
อันนี้คือมีปัญหานิดนึงนะคะขอโทษขออภัยด้วย
หลายเติบใหญ่หลวง
ใหญ่หลวงเลยเหรอ
บ่เทิงอีกวันนี้
เอาผ้ามาสูบน้ำก็ได้เดี๋ยวสิลูก
หาแนวอัน
มันจังสิบ่ฮ้อน
หาแนวห้องนะแม่บ่เทิงอีกวันนี้นะ
เอาสะบัด ทรมานมัน
นี่เอาตั้ง
มาใส่เศร้ามันบ่ได้บ่เอา
อันนี้มาปลูกเนาะ
แล้วก็ตากผ้า
เอาพัดลมบ่คือต่ำกว่า
บ่ควรดอก เร็วๆเด้อกำลังม่วนสั่นอ้าวนะแม่เกินขึ้นรถ
อ่า สานต่อบัดนี้
เด้ผู้บ่าวก็แก้เสื้อแล้วเออ
เพลงหยังอันนี้
ท้องไปบ่ปลดออกท้องก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวไหม
ไปปลดท้องก่อน
เทียงน้อยๆของสาธิตเลย
โอ้ยเด้อ
น้ำตาหล่นบนเทียงหน้าโอ้ยบอกชื่อ
โอเคน้ำตาหล่นบนเทียงหน้านี่แหละ
เอาเป็นว่าน้อง
บอกเพลง
เพลงนี้ล่ะ
นี่ผู้บ่าวแก้เสื้อออกแล้วพี่น้อง
น้ำตาหล่นบน เถียงนา
คุณเอ๋ยเดี๋ยวหนูเดินเข้าค่ะ จะเดินเข้าแบบสวยๆนะเออ
อันเรียกว่าสุดนี่น่ะสวยแล้ว
สีดำบ่ได้เอามานำ สีดำลืมไว้
คือบ่เสิงกันน่ะ
โอ้ยนมเบี้ยวครั้งหนึ่งประเทศมาเนาะเออ
นุ่มเดียวครั้งหนึ่งเอาได้แล้วบ่
ไปเอาเสื้อตัวดำให้เอื้อยแน่ อยู่ในเฮือนนะ ตากไว้อยู่ราวตากผ้าพุ้น ราวตากผ้าอยู่ ตากไว้อยู่ราวตากผ้าพุ้น มันมีดอก
ดอกจานใหม่บ่ได้ยอม เดี๋ยวเพิ่นสิโอนมาให้นี่
ดอกจาน ดอกจาน
แน่น สามีอันนะ ลืมชื่อ ลืมแนะนำผู้นี้ สามีก็ได้
สวัสดีครับ
เอา
รถแห่ครับ บ่าวเอก
บ่าวเอกค่ะ บ่าวเอก บ่าวเอกรถแห่ เอ้า เฮาก็สิได้ขับไปแดนเซอร์ขึ้นก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พบกันค่ะ
มีแต่แนวหิว
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีอีกรอบ ตอนนี้คือไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศหลังไลฟ์สดกัน คุณอา พัดลมคุณอานะ บ่ทันเอาเข้ามาเด้อ เอา วันนี้ก็จนค่ำพี่น้อง ตั้งแต่บ่ายโมงจนค่ำเลย อยากถามผู้บ่าว อันตอนเต้นจะเป็นคือลอยแท้
คืนนี้ก็ต้มท่อมมาเนาะ
เอา มาออกคลิปข่อยละบัดนี้
จะเบลอนะ จะเบลอน้อยหนึ่งนะครับ
โอ้ย ฮู้แล้วเป็นหยังจังลอยนั่นนะ คิดฮอดเมียอยู่เฮือนนั่นแหละ เพราะว่าบ่ได้เอาเมียมานำ
โสดนะ
โสดนะ
โดย
จองได้วะ
ได้ ทักหาเลยไปแลง
เอาบ่ได้เฟซใส่ข่อยทักหาทางใดบัดนี้
เอื้อย มึงฮักได้ แต่มึงอย่าหลง
ฮักได้แต่บ่หลง โอ้ย บ่เคยหลง มีแต่ฮักอย่างเดียว
อ่าฮะ
เคยหลงฮักเมียเขา
บ่ มีแต่เคยหลงฮักพวกเขา เออ แสดงว่าเจ้าเป็นพวกเขาที่เขาจังหลงฮักนี่นะ แม่นบ่
ครับ
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดเมียอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาลูกเอาเมียมานำแหม อันเพิ่นนี่โสดแท้บ่ เพิ่นน่ะมีเมียแล้ว
โสดแท้ครับ
ลูกเอื้อย 900
โสดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเพียง
โสดร้อย
ไม่ใช่ทะเลาะกับเขา บอกเลิก
ทางที่
โสดอีหลีเด้อครับ
หลอกที่บอกว่าแพ้ใน
อันอยากเห็นผู้บ่าวเต้น เต้นท่าใดก็จะเต้นนะ เต้นท่าใดนะ จะเต้นนะ จะเต้นท่าใด เต้นท่านี้ ท่าอื่นเต้นบ่เป็น
ท่าอื่น
อันนี้ผัวใหม่พี่น้องเอ้ย บ่าวอิหยังเกาะ แม็กกี้ แม็กกี้สุดที่รัก อันนี้กับผัวใหม่คือกัน
เอกลักษณ์รถแห่ครับ
เอกลักษณ์รถแห่ เอ้า แล้วใส่รถแห่นะ คือบ่เห็นจักเทื่อบ่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านครับ
โอ้ย
มาเสพไปเด้
รถแห่น่ะจอดอยู่บ้าน
จอดอยู่บ้าน
เอื้อย เฮ็ดจังได๋รถแห่จะแล่นมาพี้ ขับมาเนาะ
ขับมา
มาเต้นเองร้องเอง บ่ได้มีผู้ใดจ้างติ
แม่น
เดี๋ยวจะเอาเงินออกให้ก่อนเลย
ตอนนี้กำลังรวมยอดนะคะ หลังจากเราไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมารวม
ขอบคุณแฟนเพลง FC มาสุขุสุคนเด้อ
ใช่ค่ะ
ครับ ไก่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว สามีคะ นั่นของอันของปู่เจ้าใด
นี่ก็คือไก่ชนนะครับ
ก้อยบ่ได้หา
พู้น ผู้บ่าวไก่ตีแล้วบัดทีนี้
มวยนะฮะ ครับ อย่าเกินนะ
มื้อแลงฉันจะมีงานไปไสเกาะ คือจะว่ามีงาน
ที่ห้างระเบียงแซ่บบ้านโพน
โอ้ย เสียดายเด้ บ่ได้ไปเนาะ
พบกันกับทีมงานพวกเฮาเนาะ มื้อแลง
อยู่หั่นเบิดว่ะ
มันแน่นอน
ทีมงานเอกไทรรถแห่นะครับ
โอ้ย รถแห่จอดอยู่เฮือนน่ะ มันสิม่วนได้จั่งใด พี่มาเอากับข่อย พี่มันจั่งม่วน
โอ้ย ใส่ตลอด เตะบาสเตะต่อกันอยู่ในตัวนี้
เด้ เสื้อรถแห่เพิ่นเอื้อ อ้ายหันหลังมานี่ แม่นบ่
โอ้
นี่ รถแห่ลูกชายหล่านี่แหละค่ะ
เออ รถแห่คันนี้เนาะ มาที่บ้านเฮาบ้าน
แม่น ปีนั้นน่ะคันนี้ละเจือเสือ จื่อเสือ จื่อเสือนี่
เออ แต่เสือตัวเขาบ่ดู
ข้อยบ่ได้เด่นได๋ บ่แม่นข้อยได๋ ข้อยถ่ายคลิปอยู่มื้อนั้นน่ะ สาวจอย
สาวจอยเป็นคนเต้น
จะเห็นข้อยอยู่ จะเห็น
เห็นเบิด
เห็นบ่ ข้อยใส่เสื้อสีหยังมื้อนั้น
ใส่เสื้อ
ไผใส่หมวกเติ้ง ไผใส่หมวกเติ้งนะ เสนอมา
แม่นที่เขาบ่ได้ใส่สีดำนะ
หมวกใหญ่ๆ นะ
ไผใส่หมวกใหญ่
ชุดใส่หมวกใหญ่ๆ อันคุณแม่สี เจ๊สีค่ะ
แล้วแต่
ค่ำจนมืดเพิ่นแล้วพี่น้อง
เฮาจะให้เบิ่งอัน
เอานั่งงงยังมันนี่เอื้อย
จะนั่งงงยัง
บ่ได้งง บ่ได้งง
เฮ็ดหยังต่อ
เศร้าเมื่อย
บ่ได้พึงพอใจบ่
ครับบ่
พึงพอใจบ่ เดี๋ยวถามก่อน ถามก่อน
อันเอกเออ เอกเดินทางก่อนก็ได้
พึงพอใจอยู่
พึงพอใจอยู่
เว้าอย่างชัดเจน
พอใจครับ
เออ เสียงชัดเจนนะเว้ย
ดีใจหลายๆ บอกว่าเพิ่นนะ
คันว่าบ่พอใจอะไรก็คืนมา
ไป
แม่นความอ้ายฉันได้ หนูว่า
ครับ ใส่เสื้อแล้วก็ขอบคุณ
เออ ใส่เสื้อแบบสุภาพ สุภาพ
ตัวนี้มันยังเปียกอยู่เสื้อตัวนี้
เอาเขาไว้ก็ได้
จะเบิ่งชุดเขาใส่ก่อน จะจังใส่ชุดนะ
ขอบายเจ้านี่นะ
มันบ่มีหยังดอกนะ มีแต่ฟองน้ำ มีคนอยากบ่ายอยู่บ่ฟองน้ำนี่นะฮะ
เข้ามาสุด
สุดหล่อ
ขอบใจหลาย
หยัง
เขารักมันเฮ็ดเจ้า
ไฟขึ้นสะดอกถาม
ไฟขึ้นนี่
ถ่ายเอาแน่ผม
อ๋อ เสื่อมสารอัตโนมัติ เสื่อมไม่อะ เสื่อม
เป็นเท่าไหร่
เป็น
เท่าไหร่บอก
มีแต่ผัวทั้งนั้น ผัวแบบ
นกต่อซื่อๆ
รู้อยู่คุณอา ไม่ต้องสายตาขนาดนั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องก็ได้เนาะ
มื้อใดอีกนี่ มื้อใดอีก
ว่างๆ มื้อใดว่าง
หัวหน้าทีมว่างมื้อใดก็จะเฮาจังได้
ซุมเฮาก็ยังบ่ได้แน่ใจเนาะ ลองก่อน
ยังเคลียร์ว่า
ถามนักร้องแหละเนาะ
ลองอีกแต่มื้อ
แม่
ร้องแบบงานหลายหั่นน่ะ
งานหลายบ่
ถ้าพวกบ่ลองก็ต้องลองงานเนาะ ทุกเสาร์อาทิตย์หรือหันเท่ากับว่าง
ทุกเสาร์อาทิตย์
ว่างเป่าเลย จันทร์ถึงศุกร์พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่าง
ฟังเบิ่งมื้อแลง ถ้าจบมื้อแลงแล้วก็ถามเราอีกว่าเราใส่จุมเฮาไปอีกบ่
ว่าเพิ่นสิลมว่าแนวใด
หาเบิ่งประมาณวัน เสาร์อาทิตย์พู้นแหละ
ว่างเนาะ คันบ่ว่างกะ
ประมาณวันที่ 25 พู้นแหละ 24 25
โอเค พี่น้องเอ้ย กะไลฟ์สดแล้วกะจนค่ำจนมืดเนาะ เพื่อจัดแจงแบ่งของ
อันนั้นใส่เฟซนะ
อ๋อ ในใส่กับเฟซนะ เฟซเจ้านั่นผัวขา
เฟซตัวภาษาเนาะ
โอ้ เป็นสิเขียนเป็นบัดนี้ตัวภาษาบัดนี้
ใครอยากได้
อันคุณอาแบบ คุณอาอันให้แผนหลานสาวมาพี่น้อง ว่าจะได้ก็อาว่าหนึ่งนี่
บ่อยากพากันเมือกัน มึงก็เอาผู้บ่าวนอนอยู่เถียงอาก็ได้
ผู้บ่าวเขาสิเต็มใจอยู่
เงินก็ได้อยู่หั่นนะ
ฉันสิเต็มใจอยู่ ฉันสิเต็มใจบ่
ทางเลยแหละ มื้อแลงก็เป็น
อ๋อ ไอ้คิดฮอดเมียอยู่บ้านบ่
มาแลง มาแลง
เอามื้อ โอ้ จะ
อาบน้ำก่อนตอนนี้นะ
เอาอยู่ในฝันบ่
เอาอีกได้เพิ่น
อ๋อ
ล่ำลา
ลาแล้ว ลาแล้ว
ยังบ่แล้ว ยังก็ได้ 9 นาทีหนึ่งแหม
ความหล่อของเจ้าน่ะจนเบลอเลยหลานข้อยน่ะ
โอ้ย ความหล่อน่ะบ่ปานใด อันแบบลีลาพุ้น เอ้า
ตึกอยู่นี่
บ่เกี่ยวนี่ ผู้นี้ก็หล่อ ผู้นี้ก็ แต่ว่าผู้นี้มีเมียแล้ว บ่เป็นหยังดอก ของข้อยบ่ได้เอาเมียเจ้า
ถ้าแม่มันห่มเฮาก็กินดังออก
คนใดมีเมียน่ะเยอะ
ใช่เมีย
จักเด้
บ่ได้มีเมีย
เอ้า บ่ได้มีบ่ อ้าว แสดงว่าหนูเป็นเมียติ บ่แม่นติหนูน่ะ
ก็มึงหั่นแหละเมียนะ
อ๋อ ข้อยเป็นเมียเจ้าบ่ อ้าย คือดีใจแท้บัดนี้
เจ้าหาพาย
เป็นเมียพี่น้อง เมียน้อย เมียน้อย เมียใหญ่ก็เป็นเมียเหมือนกันเด้อ
คือหน้านี่คันแม่น
เป็นของไทยมันอันนั้นบ่
คันแม่นสิได้คันมี
เฮาก็สิขึ้นไปอาบน้ำอาบในแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเครื่องซักเสื้อผ้าซักอิหยัง
ของงานต่อแล้ว
ไปนำกันเบิดแม่นบ่ เอา เจ้าคือบ่ได้ไป เอา เจ้าสิมาหาข้อยนะ โอ้ยเนาะ
เจ้าหั้นแหละไปหาข้อย
พ้อกันที่
แซ่บ
โอ้ย น้องอยากไปเด้อเอื้อยเอ้ย ให้ผู้บ่าวมาฮับไหม มาฮับข้อยเด้อ มื้อแลงข้อยสิไปเด้อ
กัปตันทีมจะพาเที่ยวเอง
บ้านหยังเกาะ
ดงโพสี
ดงโพสี อันนี้นะอยู่
คันธาจารย์
มันอยู่ทางไหน คือบ่เห็นเคย
บ้านดงโพสี
บ้านอัน บ้านดงไข่ บ้านดอนตูมบ่
หม่องไข่ตัวห่อนไปบ่งหม่องไข่นะบ่
แม่นนั่นแหละ เลยขึ้นไป
ที่ทางดำ
ค่ะ
ก็ยังบ่ฮอด
ทางแดง
ทางแดง แต่ว่าในบ้านน่ะ ในบ้านแต่ละบ้านก็สิเป็นทางดำแม่นติ
อย่างอยู่แต่ในบ้านนะ
กลับไปทางไหน
แม่น บ้านแถวดอนตูม แถวบ้านนี่ก็ทางดำเบิดในบ้านน่ะ
ก็ตรงไปเลย
แว่
แว่บ้านม่วงไข่นั่นแหละ ตรงไปเลยคุณอาว ตรงไปเลย จากบ้านม่วงไข่ตรงไปเลย
แต่ว่ามันบ่ได้ลาดยางแม่นบ่
บ่
ลาดยางแต่ในบ้านเท่านั้นแหละ
แต่นำบ้านเนาะ
แต่ละบ้านนะเขาสิลาดยางแต่ละบ้าน
บ่แม่นรัฐบาลเฮ็ดให้
บ้านหยังเกาะ
บ้านดงโพสี เลยน้ำพุขึ้นไปอีก
น้ำพุได้ประจำโพสี
น้ำพุประจำโพสี
มันติดกันด้วยนะ
อันน้ำพุกับโพสีติดกันคุณอาว อิหยังคุณอาว อิหยังก็ สายตาเมื่อกี้นี่ไหม
บ่ฮู้ บ่เคยมีล่ะแถวนั้น
เสี่ยหนูเป็นนกต่อให้อยู่นี่ ว่าออกคลิปแล้วบัดนี้ <laughs> บ่เป็นดอกนกต่อนะ
กับหลานนะ
ใจยังเอา
โอ้ย มันนกหลายหัวเด้
นกหลายหัว
โอ้ย นกหลายหัวสิซ้ำนกต่อบ่
ขาปิดปาก
ขาปิดปาก ขาปิดปากหลบ
ว่ามึงมามื้อหน้ามึงดำปลาขึ้นมา
โอ้ย บ่ได้ดำเด้อ ไผอยากดำก็ดำได้ หนูดำบ่เป็นนี่
มาเถอะหนาสิตึกแหให้กิน สิตึกปลาให้กิน
กะมันบ่พอมื้อนี้นะ
ไปปลดเอาแน่ตัวมันถืกเบ็ดน่ะ
มื้อนี้บ่พอ
ไปปลดมันก่อน
มันไปแล้วบ่ตัวนี้น้อย
ปลายังเกาะ
มันมีตัวใหญ่อยู่
ว่าเถิงมื้อนี้นะ มันบ่พร้อมเด้
ลากมาเลย
เฮาก็
บ่ได้อยากมาบ่ บ่ได้เต็มใจอยากมา
เทื่อหน้านี่
อยากมาอยู่ แต่ว่า
มาบ่จักทาง
บ่ฮู้ทาง
บ่จักทางในบ้านที่สว่างก็คือมาร้องเพลงอยู่
นั่นแหละจังว่าเฮามาป่า
ถ่าอยู่อันนี้ ถ่าอยู่อัน
ร้องในเทิงรถแห่กับบักต้นนะ
ชีวิไล
บ่ได้ร้องอยู่เทิง ย่างร้องอยู่
ย่างร้องมื้อนั่นเด้ มื้ออัน
เจ้ามาทางใดมื้อนั้น มื้อซุมเฮามาร้อง
มื้อมา
นี่ร้องในคลิปหนูก็เห็นอยู่ ที่หนูถ่ายรูปบ่แม่นมีบ่จักรูปนะ อาจจะมีอยู่ หนูก็ถ่ายรูปไว้อยู่ แป๊บหนึ่งเด้อ หาก่อน
กลางโพสี
ปิดคลิปเจอกันจะกี่หาเบิ่ง หนูแอบถ่ายรูปไว้อยู่ <laughs> เสือบ่ เสือบ่ โอเค พี่น้องเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้อง มันสิยาวเนาะ ฝากติดตามเด้อ มื้อนี้ก็มาไลฟ์สด แม่น มาไลฟ์มาแล้วมันยืดค่ะพี่น้องเอ้ย มันยืดเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า